วันนี้พวกเราอยู่ที่เยอรมนีค่ะ อยู่ที่เมืองแฟร้งค์เฟิร์ตนะคะ ถึงแล้วทานอาหารเที่ยงกัน อาหารชนิดนี้หรือจานนี้เขาบอกว่าเป็นอาหารของคนพื้นเมืองแฟร้งค์เฟิร์ตเลยนะคะ ประกอบด้วยนี่มันฝรั่งจะคั่วจะผัดจะอะไรยังไงนี่ค่ะทำออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็มีซอสเขียวๆนี่ค่ะ ไม่รู้เขาผสมอะไรเข้าไปบ้าง แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ เวลากินใครอยากโรยเกลือโรยพริกไทยเข้าไปก็โรยไปนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะคะเขาบอกอร่อย เนี่ยเห็นไหมคะ มาชิม We are in Germany <laughs> เนี่ยหนีจากเมืองไทยมาหนีอากาศร้อนมา มาอยู่นี่อากาศดีดีค่ะ แล้วก็มากินอาหารเยอรมันนี่แหละค่ะ มากินอาหารฝรั่งสักระยะหนึ่งก่อนนะคะเนี่ยช่วงนี้จะมีแต่อาหารฝรั่งทั้งนั้นที่นำเสนอนะคะทีนี้มาดูจานถัดมาเรากินอะไรบ้าง เนี่ยฤดูนี้เป็นฤดูของหน่อไม้ฝรั่งค่ะนี่อันนี้หน่อไม้ฝรั่งขาวๆอวบๆเลยนะคะเนี่ยพอเราสั่งเขาถามว่าพวกเราจะสั่งหน่อไม้ฝรั่งที่เขาต้มแล้วนะคะกับซอสอะไรนี่ค่ะ ก็สั่งซอสเขียวเหมือนกันกับด้านโน้นนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีมันฝรั่งต้มมาด้วย ถ้ามาเยอรมนีฤดูนี้นะคะ คือช่วงหลังจากฤดูหนาวไปแล้วเข้าฤดูไอ้ใบไม้ผลิจะเข้าฤดูร้อนนี่นะคะ ต้องกินนะหน่อไม้ฝรั่งนี่แหละค่ะนะคะเนี่ยเราสั่งเป็นชุดทานเนื้อนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นเนื้อ บอกเป็นเนื้อวัว เนื้อวัวอ่อน เนื้อวัวน้อยนะคะ <laughs> นี่ค่ะเขาบอกว่าเป็นเนื้อวัวอ่อน เนื้อวัวน้อยชนิเซนนี่ก็คือคล้ายๆกับไม่แน่ใจเขาชุบแป้งอะไรประมาณเนี้ยชุบแป้งแล้วก็เหมือนกับเอาวางบนกระทะนะคะ ให้มันสุกประมาณเนี้ยนี่แหละค่ะ ช่วงนี้ตามที่บอกนะคะ ต้องกินอาหารเยอรมันกินอาหารฝรั่ง โอ้ยเนาะเนี่ยอยู่5 สัปดาห์นะคะอ่ะอยู่เยอรมันกี่วันก็กินไปเรื่อยๆกัน มีอาหารไทยให้ทานทำเองเหมือนที่เมืองไทยนะคะ เราต้องทานอาหารเหล่านี้แหละ คนเยอรมันก็ชอบอกชอบใจดีใจนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง มาค่ะ มาลองชิมกัน อาหารมาจานใหญ่ชุดใหญ่มากนะคะ ทานไม่หมดค่ะ ทานไปครึ่งเดียว หน่อไม้ฝรั่งก็ทานไป สามชิ้นสามหน่อ มันฝรั่งก็ ทานไปครึ่งเดียวอะค่ะ นี่ เนื้อวัวน้อยก็ทานไปแค่นั้น แต่ทางโน้นเขาจานเดียวเขาหมดเกลี้ยงค่ะ ไม่เป็นไรเราห่อกลับบ้านนะคะ ห่อกลับบ้านได้ค่ะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ อาหารเที่ยงมื้อแรกที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ตามที่เรารับประทานไปแล้ว แล้วก็มีเครื่องดื่ม1แก้ว1เหยือกมานี่นะคะ รวมค่าใช้จ่ายในวันนี้คือ 54.30 ยูโรนะคะ แล้วก็บวกค่าทิปไปเมื่อกี้นี่3 ยูโร 20 เซนต์นะคะ ก็จ่ายรวมค่าทิปไปด้วยเป็น 57 ยูโร 50 เซนต์ค่ะ อาหารเที่ยง ของพวกเราวันนี้ ที่เมืองแฟร้งค์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีค่ะ